สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Moviegoer ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่ของรีวิวหนังเก่านะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่ สอง แล้ว วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงหนังเรื่อง Olympus Has Fallen กันนะครับ สาเหตุที่ผมอยากจะรีวิวหนังเรื่องนี้ง่ายๆ ก็คืออาทิตย์นี้มันมีหนังใหม่ของ Gerard Butler เข้าก็คือ Gods of Egypt นะครับซึ่งผมจะทำรีวิวเร็วๆนี้แน่นอน นอกจากนี้เนี่ยในอีกเวลาไม่เกิน สอง อาทิตย์เนี่ยก็จะมีหนังภาคต่อของหนังเรื่องนี้เข้านะครับก็คือ London Has Fallen นั่นเอง เพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับที่ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง Olympus Has Fallen ให้เพื่อนๆได้ฟังกันก่อนจะไปเริ่มรีวิวนะครับบอกไว้เลยว่ารีวิวนี้จะเต็มไปด้วย spoil เลยนะครับ spoil เต็มที่เลยนะเพราะว่าหนังมันก็ออกมา สองถึงสาม ปีแล้วถ้าเกิดยังไม่เคยดูหนังเรื่องนี้นะครับแนะนำให้ไปดูหนังก่อนให้เรียบร้อยนะแล้วก็ค่อยกลับมาดูวิดีโอนี้ครับผมสำหรับฉากแรกของหนังเรื่องนี้นะครับก็เป็นการ set up สองตัวละครที่สำคัญมากๆในหนังเรื่องนี้นะก็คือประธานาธิบดีของสหรัฐแล้วก็ไมค์แบนนิงนะครับซึ่งคนหลังเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นหน่วยอารักขาอะไรของประธานาธิบดีนั่นแหละเนาะทีนี้เนี่ยในฉากนี้เนี่ยพูดง่ายๆก็คือเป็นช่วงของคริสต์มาสนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าท่านประธานาธิบดีเนี่ยกำลังจะไปงานระดมทุนอะไรสักอย่าง แล้วระหว่างทางก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เมียของท่านผู้นำเนี่ยเดสมอลเล่นะครับแล้วก็เหมือนกับว่าทำให้ไมค์แบนนิงเนี่ยถูกไล่ออกเพราะว่าเขาช่วยประธานาธิบดีออกมาไงแล้วก็ไม่ได้ช่วยเมียออกมาด้วยอะไรประมาณนี้ทีนี้เนี่ยมีส่วนที่ผมอยากจะพูดถึงของหนังเรื่องนี้นะครับก็คือฉากที่ไมค์แบนนิงเนี่ยคุยกับลูกของประธานาธิบดีครับคือเราจะเห็นเลยว่าฉากนี้มันเป็นฉาก exposition นะครับก็คือฉากที่อธิบายให้คนดูฟังนะครับว่าเฮ้ยทำเนียบขาวเนี่ยมันเจ๋งมากเลยนะมีการป้องกันอย่างงู้นอย่างนี้คือพูดง่ายๆเนี่ยมันมันมีฉากนั้นขึ้นมาเพื่อจะ set up ให้เรารู้ว่าเฮ้ย ทำเนียบขาวเนี่ยมันเจาะยากนะรู้ไหมอะไรประมาณนี้เออแต่เดี๋ยวตัวร้ายเนี่ยจะทำได้ง่ายมากเลยอะไรประมาณนี้หลังจากจบซีนนั้นนะครับหนังก็ข้ามเวลามาเป็นเวลา สิบแปด เดือนเลยนะตอนนี้เนี่ยพ่อพระเอกของเราก็ต้องมานั่งทำงานนั่งโต๊ะแทนนะครับแทนที่จะออกไปลุยกับหน่วย Secret Service อะไรเงี้ยเพราะว่าโดนไล่ออกมาแล้วเนาะทีนี้เนี่ยหนังก็ set up ตัวละครอีกสองตัวนะครับที่สำคัญคนนึงและอีกคนนึงไม่ค่อยสำคัญนะฮะคนแรกก็คือประธานรัฐสภาทรอมโบนั่นเองส่วนอีกคนเนี่ยก็คือเมียพระเอกครับซึ่งผมไม่เข้าใจว่าทำไมเมียพระเอกในหนังแอคชั่นเนี่ยมันจะต้องเป็นหมอไม่ก็พยาบาลด้วยพอหลังจาก set up ตัวละครหลักๆเรียบร้อยนะครับหนังก็ไม่ยืดเยื้อครับแต่ว่าเดินหน้าต่อทันทีเลยทีนี้เนี่ยประธานาธิบดีของเกาหลีใต้นะครับก็เหมือนกับว่ามาเยี่ยมเยือนประธานาธิบดีสหรัฐเนาะเหมือนจะจะมาพูดคุยว่าเฮ้ยเกาหลีเหนือกำลังจะบุกแล้วนะทำยังไงดีเพ่อะไรเงี้ยคือก่อนหน้านี้มันก็เหมือนมีฉากแบบ exposition ในทีวีนะครับบอกว่าเออเกาหลีเหนือกำลังจะสู้กับเกาหลีใต้นะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็กลายเป็นว่าในกลุ่มพวกบริการของประธานาธิบดีเกาหลีใต้เนี่ยเป็นพวกของเกาหลีเหนือปลอมตัวมานะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเตรียมบุกทำเนียบขาวกันเต็มที่เลยทีนี้เนี่ยก็เหมือนกับมีเครื่องบิน ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ลำหนึ่งนะครับบินมาแฟ ดมาถึงปุ๊บไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ยิงปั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 งคือฉากนั้นผมมองว่าทำได้ดีมากเลยนะครับคือมันเป็นฉากแอคชั่นแรกของเรื่องนะแต่ผมรู้สึกว่าหลายๆอย่างเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่หรือน่าตื่นเต้นแต่ว่ามันทำออกมาให้เรารู้สึกกดดันได้อะคือนึกออกไหมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะมันเรท R ด้วยเนาะแบบคือเวลายิงคนอะไรเงี้ยมันก็เลือดกระฉูดติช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 อะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่ามันทำให้เรารู้สึกอารมณ์อะไรได้มากขึ้นเยอะเลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยการตัดต่อมุมกล้องอะไรที่เลือกใช้เนี่ยผมมองว่าโอเคเลยนะคือมันไม่ได้ดู cliché แล้วมันก็ไม่ได้ดูมึนหัวอะไรครับคือเท่าที่สังเกตนะครับฉากแอคชั่นในหนังเรื่องนี้กล้องจะค่อนข้างนิ่งเลยแหละซึ่งผมยกนิ้วให้นะครับตรงนี้ผมชอบมากแน่นอนครับว่าพอเกาหลีเหนือบุกทำเนียบขาวแล้วเนี่ยประธานาธิบดีก็คงจะอยู่ไม่ได้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนกับว่าพวก Secret Service อะไรทั้งหลายเนี่ยก็จัดการจับประธานาธิบดีลงไปในบังเกอร์นะครับที่เรียกว่า พี ออ คือมันก็อารมณ์ประมาณว่าเป็นที่สั่งการตอน Emergency อะไรเงี้ยคือไปหลบภัยแล้วก็สามารถสั่งการนู่นนี่นั่นได้อะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็กลายเป็นว่าในกลุ่มนั้นน่ะมันก็ยังมีพวกของเกาหลีเหนืออีกนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าพวกประธานาธิบดีแล้วก็พวกอะไรที่แบบเป็นตัวบิ๊กบิ๊กทั้งหลายเนี่ยก็ถูกจับเป็นตัวประกันนะครับแล้วก็แบบไปไหนไม่ได้อะไรเงี้ยก็เรียกว่าชิปหอยแล้วแหละครับงานงอกแล้วอะไรประมาณนี้ตัดกลับมาที่พ่อไม้พระเอกของเรานะครับก็หลังจากที่กำลังนั่งงองแงงงองแงงอยู่ในออฟฟิศอยู่ดีๆก็เหมือนกับว่าเห็นเครื่องบินบินผ่านนะครับแล้วแบบยิงปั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 งอะไรเงี้ยด้วยความที่เลือด Secret Service ของพี่แกยังพลุ่งพล่านเนี่ยพี่แกก็เลยวิ่งเข้าหาทำเนียบขาวเลยครับแล้วก็เข้าไปช่วยดื้อๆเลยแบบยิงไล่ยิงแบบปัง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 อะไรเงี้ยซึ่งส่วนหนึ่งผมก็สงสัยนะว่าทำไมพวกเกาหลีเหนือมันมีตั้ง ยี่สิบสามสิบ คนมันจะไม่เห็นไอ้พ่อพระเอกของเราเลยเหรอคือ คือปล่อยให้มันยิงดื้อๆได้ไงวะอะไรเงี้ยแต่ก็เอาช่างมันเถอะมันเป็นหนังแอคชั่นก็อย่าไปซีเรียสกับมันมากนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบ่นก็คือทำไมตอนที่พี่แกบุกเข้าไปช่วยเนี่ยทำไมไม่หยิบปืนกลอะไรแถวนั้นมาสักกระบอกหนึ่งล่ะมันก็มีร่วงอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับแต่พี่แกก็เลือกจะใช้ปืนสั้นต่อไปนะครับก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันทีนี้นะครับพวกเกาหลีเหนือที่อยู่ในพีออกกับประธานาธิบดีเนี่ยก็เหมือนติดต่อออกมาทางเพนทากอนนะครับแล้วก็เรียกร้องให้ฝั่งอเมริกาเนี่ยจัดการเรียกกองทัพอะไรทั้งหลายแหล่ออกไปจากเขตเกาหลีให้หมดเลยคนเขาจะตีกันอย่ามายุ่งอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งก็แน่นอนว่าอเมริกาเนี่ยตอนนั้นก็ยังไม่ยอมหรอกเนาะแล้วก็เหมือนกับว่าก็กำลังรอรอชะลอชะลออยู่ว่าจะทำยังไงดีอะไรอย่างนี้นะครับพวกเกาหลีเหนือเนี่ยก็เลยเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าต่อรองนะครับไม่เชิงต่อรองหรอกก็เหมือนข่มขู่มากกว่าว่าถ้าเกิดไม่ทำตามเนี่ยตายห่าหมดนะที่อยู่ในพีออกเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับส่วนหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากๆเลยของหนังเรื่องนี้นะก็คือตอนที่ไอ้หัวหน้าของพวกตัวโกงเนี่ยที่ชื่อว่าแคงแกงกังอะไรไม่รู้อะคือคนอเมริกันมันออกเสียง K A N G ว่าแคงอ่ะผมไม่อยากเรียกมันว่าแคงเลยผมไม่รู้ว่าภาษาเกาหลีมันควรจะอ่านว่าอะไรนะผมเรียกมันว่าคังแล้วกันคืออย่างน้อยมันก็ฟังดีกว่าแคงมันเหมือนหอยแคงไงไม่รู้เนาะคือเอาเป็นว่าไอ้คังเนี่ยหลังจากที่มันบุกทำเนียบขาวเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็เหมือนกับมาพูดกับประธานาธิบดีว่าเฮ้ยพวกทีมช่วยเหลืออะไรเงี้ยจะโผล่มาถึงภายในเวลาสิบห้านาทีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เสียใจด้วยเราทำสำเร็จในเวลา สิบสาม นาทีอะไรประมาณนี้นะครับพูดง่ายๆก็คือโชว์โหดนั่นเองนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยผมก็แบบสงสัยไงว่าเฮ้ยมันจริงเปล่าวะผมก็เลยลองเลื่อนกลับไป สิบสาม นาทีนะครับแล้วตอนที่ผมเลื่อนไปเนี่ยมันคือตอนที่มันเริ่มการบุกจริงๆนะผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเจ๋งว่ะแปลว่ามันเดินเรื่องตามเวลาจริงสุดยอดมากในช่วงการบุกทำเนียบขาวเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าพวกเกาหลีเหนือนี่มันทำได้เจ๋งมากเลยนะคือมันเอาให้ชัวร์ๆเลยว่าทุกคนตายจริงๆคือแบบบางคนนี่แบบโดนยิงไปเป็นสิบนัดละคือยังไงมันก็ไม่รอดหรอกแม่งยังเดินมายิงหัวซ้ำอีกอะไรอย่างนี้นะครับทีนี้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไงนะแต่พระเอกของเราเนี่ยมันรอดครับและทีนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเข้าโหมดหนังเรื่อง Die Hard เลยนะฮะคือมันเหมือนเป๊ะๆเลยแหละแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหนังเรื่องนี้นะเพราะผมรู้สึกว่ามันก็ทำออกมาได้ดีนะคืออย่างน้อยมันก็ดีกว่า White House Down ที่ทำออกมาปีเดียวกันที่ผมรู้สึกว่าสนุกน้อยกว่าเยอะเลยอะทีนี้มันก็มีอยู่จุดหนึ่งครับที่ผมรู้สึกว่าหงุดหงิดนิดนึงเนาะแบบอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยพระเอกมันไม่ได้เป็น Secret Service แล้วนะแต่แบบไปสแกนลายนิ้วมืออย่างเงี้ยลายนิ้วมือยังอยู่ครบรหัสทุกอย่างยังรู้หมดคือแบบเปิดเซฟเอาของอะไรได้หมดเลยคือผมก็สงสัยนะเฮ้ยหายหัวไปตั้งสิบแปดเดือนแล้วมันไม่มีมาตรการการป้องกันอะไรเลยเหรอมันจะไม่เปลี่ยน password อะไรเลยไงก็แบบอันนี้ก็เป็นจุดเล็กๆแล้วกันเนาะแต่ก็พูดให้ฟังเฉยๆว่าผมรู้สึกตะขิดตะขวงใจนิดนึงต่อมานะครับพ่อคังของเราเนี่ยก็ทำการเดินหน้าแผนต่อไปนะคะก็คือการพยายามเอารหัสของเซอร์เบรุสนั่นเองซึ่งเราก็ได้รู้ว่ารหัสไอ้พวกเนี้ยมันเอาไว้สำหรับทำลายหัวรบนิวเคลียร์นะครับคือเหมือนกับว่าต่อให้ยิงออกไปแล้วหรืออะไรก็ช่างอ่ะถ้าเกิดใช้รหัสนี้ปุ๊บสามารถทำลายได้ทันทีนะครับทีนี้เนี่ยเราก็ได้รู้อีกนะครับว่าไอ้รหัสเนี้ยมันมีอยู่สามอันด้วยกันโดยที่รหัสสามอันนี้อยู่ที่คนสามคนนะครับแต่มันบังเอิญบังเอิญไอ้สามคนนั้นอ่ะมันก็อยู่ในห้องกับพวกพวกโกโกงนั่นแหละนะพูดง่ายๆเนี่ยก็คือสบายหรือแล้วแหละทีนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นฉากแรกนะครับที่แบบเหมือนกับว่าไอ้คังเนี่ยพยายามจะเอารหัสอันแรกมาซึ่งผมรู้สึกว่าทำออกมาได้ดีเลยนะคือดนตรีหรือว่าการตัดต่อหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันดูลงตัวนะครับและอารมณ์เหมือนกับว่าเรารู้สึกกดดันจริงๆอ่ะแล้วเราเดาไม่ถูกไงว่าหนังมันจะไปในทางไหนแน่ตัดกลับมาที่พ่อพระเอกไมค์ของเรานะครับก็เหมือนกับว่าไปฆ่าพวกเกาหลีเหนือได้คนหนึ่งแล้วก็ไปเจอว่าเฮ้ยมันมีรูปลูกประธานาธิบดีอยู่นะแปลว่ามันต้องกำลังพยายามตามหาไอ้เด็กนี่แน่เลยทีนี้ก็เลยเหมือนกับว่าไมค์เนี่ยพยายามไปตามหาลูกประธานาธิบดีนะครับแล้วก็ไปช่วยไว้ก็แน่นอนเนาะถ้าเกิดช่วยไม่ได้มันก็จะ หนังมันก็ไม่เดินต่อนะครับก็เอาเป็นว่าช่วยลูกได้เรียบร้อยแล้วแหละก็ปลอดภัยไปในช่วงฉากที่ช่วยลูกประธานาธิบดีนะครับมีอยู่ส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกข้องใจนะก็คือตอนที่สองคนนี้มันไปหลบอยู่หลังกำแพงนะครับมันเหมือนกับเป็นกำแพงซ่อนอะไรเงี้ยคือมันแบบอะไรอ่ะมันกำลังจะวิ่งผ่านข้ามกำแพงไปใช่ไหมคือผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องรอให้พวกตัวโกงมันเตรียมตัวยิงก่อนแล้วค่อยวิ่งอ่ะคือทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยวิ่งไปเลยดีกว่าไหมวิ่งตอนที่มันไม่ได้เตรียมตัวมาน่าจะดีกว่าปะอันนี้แบบรอพวกตัวโกงตั้งป้อมรอส่องแล้วอะแล้วค่อยวิ่ง พอหลังจากช่วยลูกประธานาธิบดีเสร็จนะครับไอ้พ่อไม้ของเราเนี่ยก็เหมือนกับว่าวอคุยกับไอ้คังเนาะว่าแบบเฮ้ยเรายังอยู่นะเว้ยถ้าเกิดนายไม่ยอมเนี่ยระวังนะเว้ยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมดูแล้วเนี่ยแม่ง Die Hard เลยทีนี้นะครับใน พี ออก เนี่ยพวกเกาหลีเหนือก็พยายามเอารหัสเซอร์เบรุสอันที่สองนะครับซึ่งฉากนี้ก็ทำได้ดีเช่นกันเนาะเพราะว่าคราวนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นทรมานผู้หญิงนะฮะคือเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเนาะแล้วก็แบบจัดการแบบทรมานในระดับหนึ่งเลยแหละซึ่งผมรู้สึกว่าทำได้ดีแล้วนะสังเกตในพวกฉากทรมานอะไรอย่างนี้นะครับสามารถกดดันอารมณ์คนดูได้ดีเลยแหละตอนต้นเรื่องผมลืมพูดไปนะครับว่าในหนังเรื่องนี้มันมีตัวทรยศอยู่ด้วยก็คือคนที่ชื่อว่าฟอฟนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมันเคยเป็นหน่วย Secret Service อยู่ในทำเนียบขาวนั่นแหละแต่เหมือนกับว่าในหนังเรื่องนี้มันไปเข้ากับพวกเกาหลีเหนือนะครับทีนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับรู้จักกับไม้ดีใช่ไหมไอ้คังเนี่ยก็เลยให้เฮ้ยฟอฟไปจัดการให้ไม้ดีอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้พอสองคนนี้เจอกันมันก็คุยกันนิดๆหน่อยๆเนาะแล้วก็สู้กันซึ่งผมรู้สึกว่าตอนแรกตอนที่มันพยายามจะเนียนใส่กันเนี่ยมันก็สนุกดีนะดูกวนตีนดีแต่พอสู้กันจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าไม่ถึงห้านาทีอะแม่งแพ้ละก็เลยเสียดายนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยหนังมัน set up เหมือนกับว่าตัวนี้จะเป็นรองบอสนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอ้าวทำไมมันตายง่ายจังวะแต่ก็ดีนะเพราะว่ามันก็เหมือนกับแบบหักมุมให้เรางงๆนิดนึงแหละก็เรียกว่าโอเคครับหลังจากที่พระเอกของเราเนี่ยจัดการพวกเกาหลีเหนือโดยส่วนใหญ่ในทำเนียบขาวไปเรียบร้อยแล้วนะครับพวกทางเพนทากอนเนี่ยก็อารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยจะกลัวอะไรอีกคนมันเหลือน้อยแล้วบุกเลยเอาซีลส่งไปเลยอะไรอย่างนี้แต่ปรากฏว่าพวกเกาหลีเหนือเนี่ยมันจะมีการ์ด anti อยู่ครับแบบมันเปิด anti ขึ้นมาตอนนั้นเลยก็คือมันมีปืนต่อต้านอากาศยานที่แบบไฮโซอยู่นะครับทีนี้เนี่ยพอพวกเฮลิคอปเตอร์อะไรของพวกหน่วยซีลกำลังจะเข้าไปนะฮะไอ้ปืนเนี่ยมันก็จัดการสอยร่วงมาเลยปัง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 แต่ก็แน่นอนครับว่าพ่อพระเอกพี่ไม้ของเราเนี่ยยังเจ๋งเหมือนเดิมนะฮะก็เลยจัดการเอา อาร์ พี จี ยิงโป้ง ก็ระเบิดตู้มแล้วก็นั่นแหละพูดง่ายๆก็โผล่มาประมาณไม่ถึงสิบนาทีไอ้ปืนนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วครับในฉากนี้นะครับมีส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าตลกมากเลยนะก็คือตอนที่นักบินเนี่ยมันเหมือนกับว่ากำลังโดนยิงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเสียงพูดมันไร้อารมณ์มากเลยลองไปฟังกันดูนะครับ <laughs> หลังจากเหตุการณ์ที่ซีลเนี่ยโดนสอยร่วงหมดเลยนะครับก็ลงประมาณว่าเพนทากอนก็เริ่มหมดหวังนะครับแล้วก็เลยเหมือนกับกำลังพยายามจะทำตามที่พวกเกาหลีเหนือต้องการทีนี้เนี่ยไอ้พวกผู้ก่อการร้ายนี่นะครับมันก็แบบพยายามซ้อนแผนหลายชั้นเหลือเกินนะฮะโดยการโดยการที่พยายามปลอมตัวออกมาเป็นตัวประกันนะครับแล้วก็เดินแบบต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กออกมาพวกทหารนี่ก็ไม่รู้นะครับก็มารับอย่างดีเลยแล้วก็การระเบิดเป็นตุ้มระเบิดเละเป็นโจ๊กนะครับก็ก็ทำให้คนโดยส่วนใหญ่นะครับรวมถึงพวกที่เพนทากอนเนี่ยคิดว่าพวกประธานาธิบดีแล้วก็พวกอะไรบิ๊กบิ๊กที่อยู่ในห้อง พีออกเนี่ยคงตายเรียบร้อยไปแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ยังไม่หรอกครับเพราะว่าประธานาธิบดีแล้วก็ไอ้คังแล้วก็บางส่วนของพวกลูกน้องลูกกระจอกเนี่ยก็ยังเหลืออยู่นะครับจนถึงตอนนี้ของหนังนะครับเราก็ได้รู้แล้วว่าเซอร์เบรุสเนี่ยจริงๆแล้วเหลือแค่อันเดียวนะครับที่ต้องใช้ซึ่งมันอยู่กับประธานาธิบดีนั่นแหละแต่ทีนี้เนี่ยเราไม่รู้ไงว่าจริงๆแล้วมันก็แฮกได้ครับคือในหนังเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดแฮกสามอันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าแฮกแค่รหัสเดียวเนี่ยคงไม่มีปัญหาพูดง่ายๆก็คือตอนนี้ประธานาธิบดีไม่จำเป็นแล้วอ่ะคือตอนนี้เซอร์เบรุสใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วไอ้พวกเกาหลีเหนือเนี่ยก็เลยจัดการเปิดเซอร์เบรุสเลยก็คือจะทำลายพวกหัวรบนิวเคลียร์ที่อยู่ในอเมริกาทั้งหมด คือถ้าเกิดสำเร็จเนี่ยก็คือระเบิดตูมตามคนตายมหาศาลนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าพ่อไมค์แบนนิงของเราเนี่ยก็มาทันพอดีนะครับ แล้วก็แบบมาช่วยมาสู้กับไอ้คังมาปิชปิชปิชสู้นู่นนี่นั่นก็เป็นว่าชนะนั่นแหละตามสไตล์แหละเนาะก็นะฮะตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าทำได้โอเคนะ คือถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ยาวมากแต่ว่ามันก็ดูกดดันนะครับ และสุดท้ายนะครับไมค์แบนนิงของเราก็จัดการหยุดเซอร์เบรุสแล้วก็ช่วยประธานาธิบดีออกมาได้โดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็จบแบบ American hero แบบหล่อๆเลย เย้ในภาพรวมนะครับผมมองว่าหนังเรื่องนี้ทำออกมาได้สนุกมากเลยนะ คือตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะทำออกมาได้ดีขนาดนี้นะ คือเหมือนกับผมแบบดูถูกมันไว้เยอะเลยตอนแรกอะแต่พอไปดูจริงๆแล้วเนี่ยมันกลายเป็นสนุกมากเลยนะครับ คือมันไม่ได้พยายามจะทำตัวซีเรียสหรืออะไร ในหนังเรื่องนี้คือเห็นชัดๆเลยว่าต้องการจะเป็นหนังแอคชั่นเรท R ที่แบบทำออกมาให้คนดู entertain เฉยๆอะซึ่งผมก็รู้สึกว่าผม entertain นะ คือดูตลอด สอง ชั่วโมงเนี่ยไม่มีเบื่อเลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีกลิ่นอายคล้ายๆ Die Hard มากไปหน่อย แต่ผมมองว่าอันนั้นก็คือประเด็นแหละ เพราะว่าถ้าเกิดทำดีๆเนี่ยหนังสไตล์นี้ยังไงมันก็ดูสนุกนะครับ ฉากแอคชั่นทำได้ดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมกล้องการตัดต่อการเลือกใช้ stunt อะไรต่างๆเนี่ยคือมันดูสมจริงนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่าหนังเรื่องนี้นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูเนี่ยลองไปหามาดูนะครับ ผมมองว่ามันก็ดูแบบมันๆเอาฮาแบบไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก คือดู สอง ชั่วโมงจบแล้วจบกันก็เรียกว่าเป็นอะไรที่โอเคนะครับ ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารของเพจได้ใน Facebook ใน description box ข้างล่างเลยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย